สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาดูโจรหกแต้มทิ้งร่มนะครับ เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดทางแพลตฟอร์มสีดำเช่นกันนะครับแต้มนี้ มีแต้มสวยๆเยอะนะครับสำหรับแพลตฟอร์มสีดำ ผมเล่นกองโจรหกแต้มนะครับ กองโจรหกแต้ม ทำไมเขาถึงเรียกหกแต้มเพราะตรงนี้นะครับนี่แหละครับขอหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ยครับเขาเรียกหกแต้มเพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีติ่งอยู่ตัวนึงห้อยตรงนี้เขาเรียกว่าหกแต้มนะครับส่วนการเดินหมากฮอสขึ้นไปอยู่มุมๆแบบนี้ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแต้มกองโจรนะครับกองโจรหกแต้ม นี่คือที่มาของแต้มอ่าไม่ใช่สิที่มาของชื่อนะครับผม ชมนะครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะได้ทิ้งร่มก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเกมก็มี เคล็ดลับสวยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ เดินให้กินฟรีไปก่อนแล้วก็ทิ้งร่มไปนะครับกินทางไหนก็โดนกินสามนะครับกินทางไหนก็โดนเหมือนเดิม เส้นให้กินแล้วก็ มายึดตำแหน่งไว้เผื่อได้แหย่สองนะครับ ทีนี้เขาหนีไปก็โดนแหย่สองเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ก็ทำให้เรา ชนะคู่แข่งไปครับผมขอบคุณครับ